ขาวสวยใสมั่นใจ พาสเบอร์รี่ คอฟฟี่เมต ความสุขที่ยากจะห้ามใจ
ช่วงนี้นะคะขอบคุณพาสเบอรี่ค่ะเอย่า Wonder White Open Rose ครีมปรับสีผิวกระจ่างใส ลดปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำท้าพิสูจน์ได้ใน 2 สัปดาห์นะคะ
อืม
ช่วงนี้ลดราคาอยู่ด้วย 50% ค่ะ
50%
ซื้อได้เลยที่ร้านขายเครื่องสำอาง หรือว่าโทรไปก็ได้ 0830747702 ถึง
ห้า
5 ค่ะ
อ่าอืม
อ้าวละมากันที่อีกหนึ่งสปอนเซอร์ที่น่ารักของเรามีแก้ววางอยู่ข้างหน้า
ใช่ Coffee Mate
คุณผู้ชมถามมาทุกวันอยากได้แก้วอยากได้แก้วนะคะจาก CoffeeMate เซตนี้
อืม
4 ใบเนี่ยเขาแจกฟรีนะคุณผู้ชมไม่มีขาย
ใช่ อืม
และที่สำคัญก็คือวิธีการแจกฟรีของเขาง่ายๆนะคะ เราเรียกเซตนี้ว่า Happy Mug
อืม
ง่ายๆเลยคุณส่งเรื่องราวของคุณของเพื่อนคุณของคนที่คุณรู้จักอะไรก็ได้ที่เป็น
เป็นเรื่องความรัก
ความรักที่ประทับใจ
ประทับใจ
ความสุขที่เกินจะห้ามใจ ความรักที่คุณเห็นแล้วแบบอดทน
อืม
ลึกซึ้งนะคะ
อ่า
ส่งเรื่องราวง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ส่งมาตามที่อยู่ข้างหน้านี้
อืม
Facebook นะคะ หรือว่าอีเมลก็ได้ 50 ท่านแรกเขาให้แก้วไปเลยฟรีให้
สี่ใบสี่ใบเออ
4 ใบเลยนะ เอาไปเลยทั้งเซตนะคะ
ยิ้มสี่ใบเลยนะเออ
ใช่ Happy Mug นะเอาไปใช้แล้วเก๋ไก๋ซะไม่มีค่ะที่ทำงาน
อืม ใช่ เออเข้ากับกางเกงเลยนะเข้ากับกางเกงนะเออนะ
ไม่มีใครมีเหมือนเรา เข้ากับชุดเห็นไหม
เออ
น่ารักมากเลยเก๋
แก้วน่ารักนะเออ
อ่ะยกตัวอย่างเรื่องหน่อยดีกว่า วันนี้พี่พศมีเรื่องมาเล่า
มีวันนี้พี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของรุ่นน้องของรุ่นน้องของรุ่นน้องเพราะว่าพี่จบเรียนมานานแล้ว
พี่ โบราณมาก
จะบอกว่ารุ่นน้องมันก็แค่รุ่นเดียวใช่ไหมมันต้องสามรุ่น
บอกอายุเลยนะ
เพราะนี่เขาเพิ่งเรียนเข้าปีสาม
รุ่นน้องของรุ่นน้องของรุ่นน้อง
เขาสนิทกันมา 3 ปีแล้วเป็นคู่รักอยู่คู่หนึ่งสนิทกันมา3 ปีแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาต้องย้ายไปเรียนอีกที่หนึ่งก็เป็น buddy กันก็ต้องย้ายไปเรียนที่แถวแถวองครักษ์อะมันก็ไกลไง
อ่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้ไกลมาก
เราจะไปเป็นคู่รักก็ไปตอนแรกยังไม่ได้รักกัน
อืม
เออยังไม่ได้รักกันก็
เป็นเพื่อนเฉย
เป็นเพื่อนกันเฉยๆแล้วก็พอไปอยู่ที่หอนั้นน่ะที่นั่นก็รู้สึกว่า เออเป็นห่วงเป็นใยกันมีเรื่องราวเกิดขึ้นเรื่องนู้นเรื่องนี้คอยเป็นห่วงเป็นใยกัน
เรื่องเรียนเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรก็ตาม
ใช่ มันก็เลยมีความรู้สึกดีๆความเป็นห่วงรู้สึกดีๆรู้สึกอะไรเนี่ยเขาเรียกความผูกพัน
อืม ค่ะ
เป็นผูกพันไงรู้จักเพราะว่าผูกแล้วก็พันตลอดนะเออไม่ยอมไปไหนเลยถ้าไม่จ่ายเงิน
พี่รู้จักด้วยเหรอ
<laughs> ก็เป็นเรื่องแบบความ
<laughs> คนละเรื่อง
ไม่ใช่เขาอยากได้เงินค่ารถกลับบ้านก็เป็นความผูกพันของ
อ๋อ ค่ะ
จนวันหนึ่งกลายเป็นความรักขึ้นมานะก็
อ่าค่ะ
ผ่านระยะเวลาผ่านไป8 ปีทั้งคู่ก็ยัง รักกันอยู่ฝ่ายชายก็คอยดูแลดูแลไปเรื่อยๆเชื่อไหมว่าวันหนึ่งเนี่ย โทรหากันประมาณ10 ครั้งถึงแม้จะผ่านไปแล้วปีหนึ่งนะ
โอ้โห
ฝ่ายชายไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
โอ้โหแปลว่าอะไรคือแบบมั่นคง
เออ 10 ปี ใช่แล้วก็แบบว่าคือถึงมันจะผ่านไป8
อ่า
ปีแล้วเราก็ยังโทรหาวันหนึ่ง10 ปี
อ่าสม่ำเสมอ
10 ครั้งเออโทรหาตลอด
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายก็ สมหวังเพราะว่านางก็แบบว่าเออคนนี้รักจริงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อก็คือสุดท้าย happy ending
ใช่คอยเป็นห่วงเป็นใยกันคือมันเป็นความผูกพันของคนสองคนไง
ถึงแม้จะย้ายไปอยู่ไกลกันแต่เขาก็ยังโทรหาเหมือนเดิมอ่ะพูดง่าย
ใช่ เหมือนเดิมคือทั้งคู่พอจบจากที่ไปเป็น buddy ด้วยกันแล้วต่างคนก็ไปหาที่เรียนแล้วก็ฝ่ายชายก็พยายามจะไปเรียนที่เดียวกัน
ๆค่ะ อ๋อ
คือเรียนอยู่ที่เดียวกันก็จริงแบบสมมุติจบ อันเนี้ยไปแล้วไปเรียนอยู่ที่เดียวกันฝ่ายชายก็โทรหานะวันละ10
อืม
ครั้งนะเพราะสืบมารู้มาว่าฝ่ายชายไม่ได้ทำอะไรเลยก็เลยมีเวลาโทรหา10 ครั้ง่เอาไม่ใช่เหรอ
อืม ไม่ใช ไม่เกี่ยวเขา
เหรอ
ทำงานแต่เขายังแบบแหมความรักความคิดถึงไง
อ๋อ ก็เหมือนที่พี่เล่าให้เอิร์ธฟังก่อนเข้ารายการไงเอิร์ธถึงรู้ไง
ว่า
ว่านี่ไงเขาผูกพันกันเอ
เออแหมพี่ก็
อนะ ไม่ใช่ว่าฝ่ายชายไม่ทำอะไรกันเลยนะ
อย่าไปอิจฉาพี่อิจฉาสิไม่มีอย่างนี้
เออ เอ๊ะหรือว่ารุ่นน้องพี่ทำงานโทรศัพท์นะ ทำไม่นั่นอ่ะคอลเซ็นเตอร์มันก็เลยแอบโทรทุกวันทุกวันวันละ10 ครั้งนะ
แม้แต่คนเป็นแฟนกันใหม่ๆ10 ครั้งนี่ยังน้อยนะ
วันละ30
เออโทรทุกชั่วโมงเลยนะ
เดือนละ 900 น้อยน้อย
คนเป็นแฟนกันใหม่ๆแล้วพอเป็นแฟนกันมาผ่านไปสัก2
อืม
ปีเป็นไง3 วันยังไม่โทรเลย
เลิก เลิก
หายไปเลย
<laughs> เลิก
ต้องโทรไปตามอยู่ไหนเนี่ย
เออไม่หรอกเพราะว่าแต่โทรมาได้นะตีหนึ่งตีสองจะโทรไปนะอาจจะโดนด่านะเออ
เออหรือไม่ก็โทรมาโทรหาพี่พศทีไรก็เนี่ยพี่
ใช่
มีสัก200ไหม
อ่านะไอ้
เออใช่ไหม
50เรื่องที่ได้รับเลือกแบบนี้นะ
ค่ะ
ได้แก้ว Happy Meal ไป
Happy Mug
เอ้ย Happy Mug
พี่คะ Happy Meal มันอย่างไม่ใช่คอฟฟี่เมทแล้ว
พี่ไปนึกถึงอะไร Happy Meal อะไรนะ
แมคโดนัลล์ <laughs> ของเด็กเขาเรียก Happy Meal
เออใช่ใช่ใช่
<laughs> อันนี้ Happy Mug ค่ะ
เออ นะก็ส่งกันเข้ามาแต่เรื่องพี่คงไม่ได้หรอกเมื่อกี้เนี่ย
ได้เออ
เหรอเออนะ
พี่อย่าไปบอกแล้วกันว่าเขาไม่มีอะไรทำ เพราะเป็นความรักจริง
<laughs> ใช่แล้วถ้าใครได้เรื่องที่ถูกใจมากที่สุดอันดับหนึ่งจะได้ทำเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงไอ้นี่เพลงเธอคือความสุขของฉันขับร้องโดยพี่ปุ๊อัญชลีนะ
ใช่ ใช่แล้วนะคะ
เออนะคนรุ่นนี้รู้จักพี่